สวัสดีแฟนเพจที่น่ารักของเสือเพิกชุมแพทุกท่านนะคะ เช้านี้เนาะเรามี service ลูกค้านะคะ วันนี้มี service นอกสถานที่นะคะ เนื่องจากว่า วันนี้ลูกค้ารถเป็นไรคะช่าง
ลูกค้าขับมาดีๆนะครับ แล้วก็มาจอดซื้อของนะ แล้วพอสตาร์ทจะเข้าเกียร์เข้าไม่ได้นะ
อืมค่ะ
ช่างเพื่อก็ เลยมาดูให้นะก็สันนิษฐานว่าบูชสายเกียร์แตกนะครับ เนี่ย
อืมค่ะ ตอนนี้ช่างกำลังรื้ออยู่นะ
นะ กำลังรื้อนะครับ เตรียมที่ใส่นี่นะ ก็เป็นบูชสายเกียร์นะครับ
อืม
อันนี้ ทาง แต่ไม่รู้ว่าจะใส่กันได้หรือเปล่านะเพราะว่าอันนี้มันเป็นของ Vios นะครับเพราะช่างเพิกเบิกมานะ แต่คิดว่าน่าจะใกล้เคียงกัน
ค่ะ
ก็จะทำการลองใส่ดูนะ
เดี๋ยวแซมขอขึ้นไปข้างบนนิดนึงเนาะได้เห็นชัดขึ้น โอเคค่ะ
คิดว่าน่าจะใส่กันได้นะครับผม
ลูกค้าแวะซื้อของเนาะเราจะขับรถเข้าเมืองนะคะ วันนี้ สรุปแล้วก็คือไม่ได้ขับไปเนาะก็ต้องจอดนิ่ง โทรหาช่างเพื่อนะคะ มา service ให้นะคะ นะคะ
ไม่รู้ว่า ใส่กันได้ไหมนะครับผม
อืม ดูยากเนาะฝั่งนี้มอง ค่ะ ตอนนี้ ประกอบได้แล้วใช่ไหมคะช่าง
หลังจากใส่สายแล้วนะ เปลี่ยนบูทใส่เข้าไปแล้วนะครับ
<laughs>
ก็มาทำการใส่
ค่ะ
น็อตกันนะ
ค่ะ ช่วงที่ประกอบเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะ เนื่องจากว่ามีสายโทรศัพท์เข้ามาเนาะ มีลูกค้าอีกเคสหนึ่งอะค่ะโทรมาเนาะเลยไม่ได้ถ่าย แต่ให้ช่างประกอบ ไป ตอนนี้ก็มาลองดูเนาะเดี๋ยว
ใส่บูทแล้วนะ ดูซิว่าจะใช้ได้ไหมนะครับผม
ค่ะ อาจจะถ่ายไม่ค่อยชัดนะคะ เนื่องจากว่าอีกฝั่งหนึ่งเป็นถนนใหญ่เนาะสาวเอ็มไม่กล้าไปอันนี้เนาะ
ครับ ไอ้แซ่โทรมา
ค่ะ เดี๋ยวทำการลองดูนะคะว่า
เดี๋ยวทำการลองนะว่าใช้ได้ไหมนะครับ
ค่ะ
บูชใส่เกียร์แตก นะดูนะครับ
มันโทรมาเลยหรือ
โทรมาแล้วครับเมื่อกี้เดี๋ยวผมวิ่งไปดูให้เฮ้ยยูมันนี่หลุดเองได้ยังไง
อย่างมันแล้วเดี๋ยว
แล้วต้องเดี๋ยว นี่นะครับ
ไปหา บ้านมันบ่มีคนอ่ะ ไปหาแล้วแหละ
นี่นะครับทำการเข้าได้ตามปกติแล้วนะครับผม นี่นะครับผม
อือหือ
ก็โอเคครับทำการประกอบอุปกรณ์กลับนะฮะใช้ได้แล้ว โอเคครับผม
ก็ ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ <laughs> ฝาก
อันนี้เคส อันนี้บูชสายเกียร์แตกนะครับผม
ค่ะ
เนาะก็ทำการเปลี่ยนบูชตัวใหม่ให้แล้วนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวทำการประกอบอุปกรณ์กลับคืนครับผม
เอาอะไรก่อนคะช่าง ต้องเอาไหนก่อนคะ อันนี้ก่อนไหม
ยังขอ
โอเคค่ะเดี๋ยวสาวแอมจะขอตัวเนาะช่วยช่างประกอบนิดนึงนะคะ เดี๋ยวยังไงประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวสาวแอมจะถ่ายรูปเนาะลงไปในเพจอู่อีกครั้งหนึ่งนะคะให้เพื่อนๆได้รับชมเนาะ ก็ฝากอู่เล็กๆในป่าสักด้วยนะคะ อู่สีเสือเพิกการช่างนะคะอำเภอทองแสนขันจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ ก็ เรามีบริการ service หลังการ service นอกสถานที่นะคะก็เหมือนในเคสนี้แหละค่ะ แล้วก็จะมี service ให้เนาะเพื่อนๆก็เข้ามาทักทายพูดคุยได้นะคะ มีเคสมีอะไรก็สามารถโทรมาที่อู่สีเสือเพิกการช่างได้นะคะ เดี๋ยวคลิปนี้สายขอตัวก่อนละกันเนาะว่าเดี๋ยวขอช่วยช่างก่อนประกอบนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะช่างสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมือไม่ว่าง
<laughs>
ก็เสร็จแล้วก็ทำการประกอบอุปกรณ์กลับคืนกันครับผม ตรงนี้จะมีน็อตเบอร์10แอบอยู่2ตัวนะครับ
ตรงนี้ใช่ตรงใต้นี่นะ
ก็เสร็จเรียบร้อยครับผม
นี่ยังไม่เข้าละ
ไหน
ตรงนี้หัวมุมเนี้ยมุมฝั่งเนี้ย
โอเค แล้วก็ใส่แผ่นปิดนี่
ใส่เป็นปิดตรงไหนคะ
เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวไปทำการเทสกันอีกรอบหนึ่งนะ
โอเคค่ะ
ก็ลองครับ โอเคครับผม
ลองเลื่อนขึ้นค่ะ ว้าวโอเค
เสร็จเรียบร้อยนะครับ คือรถเกียร์ออโต้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะโอกาสที่บูชสายเกียร์จะแตกจะหลุดเนี่ย มีทุกคันนะครับบางทีรถอาจจะ 40,000 50,000 โลก็อาจจะเป็นก็มีนะครับนะ ไม่ มันมีโอกาสเกิดขึ้นได้หมดนะครับกับรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อเนาะนะครับ ก็โอเคครับผมนี่เสร็จพร้อมส่งงานได้ละเดี๋ยวขับไปส่งลูกค้านะครับ
ค่ะ
โอเคครับผม
เดี๋ยวเขา
ก็ในงาน service เล็กๆน้อยๆอันไหนที่ช่างเพิกทำได้นะก็ทำให้นะครับถ้าอันไหนไม่ได้ไม่ใช่ทาง
ค่ะ
นะครับก็ต้องใช้บริการที่อื่นนะครับผมบางทีเรายังไม่เคยทำไม่เคยเจอนะหนึ่งในด้านของอะไหล่ด้วยนะครับอันนี้ดีนะช่างเพิกเบิกมาไว้นะ เบิกอันนี้ช่างเพิกเบิกมาใส่รถลูกค้านะครับแต่ใส่ไปแล้วแต่ช่างเพิกเบิกมาเผื่อนะก็เลยมาเจอนี่แหละนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โอเคครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ ไปส่งรถลูกค้ากัน
สวัสดีค่ะ